ณ ดินแดนแห่งความศรัทธา ตำบลคลองโสภณ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่แห่งนี้เป็นที่ตั้งของศาสนสถานอันงดงาม นามว่า วัดวีระโชติธรรมาราม อารามอันรุ่งเรืองและกล้าหาญ ศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกสารทิศ เส้นทางแห่งธรรมของวัดแห่งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2555 จากปณิธานอันแน่วแน่ของพระครูปลัดธรรมานุวัตร หรือที่เรารู้จักกันในนาม หลวงพ่อองอาจ ปิยธัมโม ท่านได้ริเริ่มก่อตั้งสำนักสงฆ์ทองธรรมโชติขึ้น บนผืนดินจำนวน 36 ไร่ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างสถานปฏิบัติธรรม เพื่อการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป ด้วยแรงศรัทธาและการอุทิศตน ในที่สุดสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ได้รับประกาศตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 และได้รับพระราชทานนามอันเป็นมงคลว่า วัดวีระโชติธรรมาราม เอกลักษณ์อันโดดเด่นที่ทำให้วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วหล้า คือความวิจิตรงดงามของสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระอุโบสถแก้วกลางน้ำที่ประดับประดาด้วยกระจกเงา สะท้อนแสงเป็นประกายระยิบระยับจับตา ทั้งในยามทิวาและราตรีกาล เปรียบดังแก้วมณีอันล้ำค่าที่เปล่งแสงแห่งธรรมอยู่กลางผืนน้ำ ภายในอารามแห่งนี้ยังประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพศรัทธาอีกมากมาย ทั้งสมเด็จองค์ประถม พระพุทธปฏิมาประธานในพระอุโบสถ วิหารแก้วพระราชพรหมยานที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และสังขารในโลงแก้วของหลวงพ่อองอาจ ผู้ก่อตั้งวัด เพื่อให้เหล่าศิษยานุศิษย์ได้กราบไหว้รำลึกถึงคุณูปการของท่าน ทั่วทั้งบริเวณวัดรายล้อมด้วยรูปปั้นพญานาคผู้อารักขาพระพุทธศาสนา และองค์ท้าวเวสสุวรรณผู้ประทานพรแก่ผู้มาเยือน ทุกวันนี้วัดวีระโชติธรรมารามมิได้เป็นเพียงศาสนสถานอันงดงามเท่านั้น แต่ยังคงเป็นศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติธรรม การจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเป็นประทีปธรรมส่องนำทางให้แก่ผู้คนมากมาย ที่เดินทางมาแสวงหาความสงบ ณ วัดวีระโชติธรรมารามแห่งนี้